การก็คือไฟขึ้นสีส้มนะครับสำหรับ Delonghi ยี่ห้อเนี้ย เวลา ใช้ไปสักพักนึงจะมีอาการอย่างนี้ ผมจะถ่ายดูว่าทำยังไงบ้าง ก็อันดับแรกเราก็ต้องซื้อน้ำยาล้าง ไอ้เครื่องทำกาแฟ ก็ เราก็ เริ่มจาก เอาน้ำอันนี้ก่อน น้ำปริมาณน้ำยาจริงๆก็เติมไปประมาณ 34 ออน อัตราส่วนน้ำยามันคร่าวๆประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เหลืออีกประมาณคืบหนึ่งหรือประมาณเท่านี้พอ ก็คือไปดูด้านหลังก็ได้ประมาณขีดแม็ก วันนี้ผมจะมาสรุปแบบง่ายๆเลยนะ ขั้นตอนแรกคือเปิดเครื่องมาก่อน เรา เอาน้ำเคลียร์หมด แล้วก็เติมน้ำยาแบบที่เมื่อกี้ต้นคลิปผมบอกไป แล้วก็เติมน้ำที่เหลือให้อัตราส่วนที่เหลือให้เต็ม นะครับ แล้วก็หลังกดปุ่มตอนแรกมันจะเป็นสีส้ม เรากดอันเนี้ยแช่ไว้10 วิ ตอนเป็นปุ่มสีส้ม มันจะขึ้นกระพริบต้อง เนี่ยกระพริบอย่างนี้ เราก็บิดตัวนี้ลง แล้วก็กด ทีหนึ่ง แล้วก็รอ ประมาณ10 วิ ประมาณ10 วินะครับ10 วิ เราบิดอันนี้กลับมา ข้างบน รอแป๊บหนึ่งประมาณ นับ1 ถึง 10ก็ได้ครับ แล้วเราก็บิดกลับลงไป แล้วก็ปล่อยเครื่องมันรันอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนน้ำมันหมดแทงนะครับจนน้ำมันหมดแทง หลังจากที่น้ำหมดแทงปุ๊บ หลังจากที่น้ำมันหมดแทงปุ๊บเราก็จะบิดกลับขึ้นมาตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็เติมน้ำให้เต็มแทงตรงนี้ใหม่น้ำสะอาด แล้วเราก็บิดตัวนี้กลับลงมาข้างล่าง ครับ บิดปุ๊บ แล้วก็กดปุ่มสีส้มทีหนึ่ง แล้วมันก็จะพ่นออกมาจนหมดถัง น้ำเนี่ยครับ แล้วก็จนหมดถังที่2พอถังที่3เราก็ทำเหมือนกับขั้นตอนที่2เลย คือบิดขึ้นมาอย่างนี้ นะฮะแล้วก็เติมเต็มถัง แล้วก็บิดตัวนี้กลับไป ฮะแล้วก็กดทีนี้ทีหนึ่ง พอมันหมดถังปุ๊บมันก็จะปุ่มสีส้มตัวนี้มันก็จะหยุดกระพริบ แต่